สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีทุกท่านครับ เอ้า เดี๋ยวมากู้กันต่อครับ จนค่ำพี่น้อง ได้ยันม่ากับคูโบต้าครับ สามคัน แต่ว่าสิดึงแค่สองคันซะก่อนครับ รอมันก่อน ถอดหางออกไปแล้วล่ะ พุ้น ลากไว้พุ้น เดี๋ยวลองดึงสองคันครับ เดี๋ยวเขาผูกสลิงซะก่อนครับ ก็ล้มเลิกพอสมควรเนาะ
เข้าบ่ได้เด้นี่ เข้าบ่ได้ ก็ยังว่าขอแขนกลาง
เออ เต็มที่ก็ฝาฮายเปิดนั่นแหละ บ่มีหยังดอก <laughs> ไผบอกอยากเอามาลงเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ สิขึ้นหรือบ่ แล้วก็ล้มลงเลิกพอสมควรเนาะ <laughs> แต่คนเหยียบยังล้ม จังว่าเอาลงมาได้จั่งใด <laughs> โหด อุ้ย <laughs> เอา เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ โอ้โห แล่นใส่แฮงดิ โอ้ โอ้ พอสองคันนี่ขึ้นเลยบาดนี้ ตอนแรกบ่ขึ้นครับ คันเดียวแฮงบ่ถึง ใส่สองคันก็ซัดขึ้นเลย โอ้ หนองสาครับ ตีนหนองสาเลยเหรอนี่ บาด บาด กุญแจเหี่ยได้นี่ กุญแจนั่นมัน โตนั่นของอ้ายนั่น ตอนแรก เอิ้นมาแค่สองครับ ผู้หนึ่งย้านบ่ขึ้นก็เลยเอามาอีกคันหนึ่ง เจอสองคันขึ้นครับ ซัดลูๆๆขึ้นเลย <laughs> โอ้ <laughs> เอาครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับผม คลิปนี้ก็กู้ขึ้นเรียบร้อยครับ สำหรับ L5018 SP ครับ เอา เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ